สิบสอง สิงหาคม ประนมกาบ ศิลลาภ เฉลิมพระชนมพรรษา รวมดวงใจทุกหมู่เราชาวประชา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาการุณอุ่นใจราช ไทยทั้งชาติทรงโอบเอื้อทรงเกื้อหนุน พระราชทานโครงการช่วยค้ำจุน ทั้งมีทุนมีงานสืบสานตาม พระองค์คือราชินีศรีแผ่นดิน คู่บารมีพระจักรินบดินทร์สยาม ขอเทพไทยทั่วสากลทุกเขตคาม ประทานความปรีเปรมเกษมสำราญ ทั้งทรงเปี่ยมด้วยพรจตุรพิธ ทรงสถิตเป็นขวัญให้ไทยสุขสาร ขอพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญตราบกาลนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพิษณุโลก และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพิษณุโลก